สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลักกี้ไพ่ยิปซีพยากรณ์อีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำนายดวงในวันที่ หก ตุลาคมนะคะสองห้าหกห้าให้คนเจ็ดวันเกิดเลย เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์สามใบนะคะ ก่อนอื่นขออนุญาตจับไพ่แทนคุณทุกวันเกิด ขอให้ไพ่ออกมามี energy ที่ดีและแม่นยำนะคะ เริ่มต้นที่คนวันอาทิตย์ค่ะสามใบมาเลยค่ะ <coughs> คนวันอาทิตย์มีสามดาบนะคะ มีเก้าเหรียญนะคะ และ ราชินีไม้เท้านะคะ <coughs> เขาบอกว่าคนวันอาทิตย์นะนะคะ ช่วงนี้ระวังเรื่องของเลือดตกยางออกมีดบาดกระดาษบาดในช่วงวันนี้นะนะคะนะระวังหมากัดแมวข่วนนะคะนะบางคนก็อาจจะมีนัดทำฟันก็ได้เนาะนะคะ ก็ดีเนาะก็ฟาดเคราะห์ไปเลยนะคะ เพราะว่าเลือดมันออกอยู่แล้วเนาะนะคะนะแต่ถ้าบางคนไม่ได้เป็นเรื่องทางกายอาจจะมีเรื่องทางใจนิดนึงนะระวังอกหักรักคุดตุ๊ดเมิน <laughs> นะคะหรืออาจจะมีเรื่องของความถูกหลอกถูกลวงถูกลวงหัวใจนะคะเอาไปต้มยำทำแกงอะไรก็ว่าไปนะคะนะอ่านะคะแต่ว่าการเงินดีเด่นมากค่ะปังปุริเย่เป้ปุริยังนะคะ <laughs> การเงินปังนะคะอ่าบริวารในที่ทำงานก็อ่า มีความช่วยเหลือดีนะคะนะสามารถ handle งานได้นะคะนะหรืออาจจะแบบว่า อ่าเรียกว่าอะไรอ่ะอืมถึงมันจะมีปัญหาลึกๆภายในบ้างนะคะแต่ว่าเนี่ยเรื่องของหน้าที่การงานก็ยังเป็นไปได้ดีนะคะขอไพ่ทักพิเศษนิดนึงค่ะ อ่านะคะอาจจะมีเรื่องของ หัวใจนะคะทั้งเรื่องดีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีเรื่องของการได้รับการสนับสนุนจากคนบางคนนะคะหรือคนที่มีความจริงใจให้เรานะคะหรือผู้ใหญ่ก็ได้นะคะอาจจะได้พบได้เจอคนที่ใจดีมีเมตตามีกรุณาคอย support ช่วยเหลือหรือให้คำปรึกษาให้กำลังใจในวันนี้นะคะตามนั้นเลยต่อไปคนวันจันทร์นะคะสามใบนะคะคนวันจันทร์มีหกถ้วย <coughs> ทันโทษนะคะ มีเจ็ดเหรียญนะคะ มี เจ็ดถ้วยอีกนะคะ หกเจ็ดเจ็ดเนาะ อ่าเขาบอกว่าคนวันจันทร์วันนี้นะคะอาจมีเรื่องของการเดินทางบางคนได้กลับไปที่อย่างที่ที่เคยจากมานะคะบางคนกลับบ้านเกิดกลับไปยังโรงเรียนเดิมนะคะบางคนอาจมีเรื่องของการดูแลบริวารนะคะไปมาหาสู่พบปะพูดคุยนะคะอุปถัมภ์ค้ำชูนะคะให้การช่วยเหลือหรือให้อ่าการเขาเรียกว่าอะไรให้การ take care ดูแล treat กันเป็นอย่างดีในวันนี้นะคะนะบางคนก็มีเรื่องของการเดินทางเฉยๆนี่แหละนะนะคะอ่าเขาบอกช่วงนี้รออะไรยังคงต้องคงรออยู่ก่อนนะคะหรือคาดหวังผล จากอะไรสักอย่างหนึ่งยังต้องรอไปก่อนเนาะผลยังไม่เห็นทันตานะคะช่วงนี้คุณมีความคิดเยอะนะคะมีเรื่องของการ create สร้างสรรค์มากมายบางคนก็คิดอยากได้นู่นนี่นั่นคิดเพ้อฝันก็ยังเป็นเรื่องที่ฟุ้งๆอยู่ยังไม่ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นจริงนะตอนนี้นะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะอ่าไพ่บอกคุณก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะนะนะคะอ่าแล้วก็ยังเป็นที่ปรึกษาหรือเป็นคนเป็นผู้นำหรือให้คำปรึกษากับทุกคนทีมงานบริวารได้เป็นอย่างดีนะคะความอุดมสมบูรณ์ก็ยังบังเกิดกับตัวคุณนะคะคุณสุภาพสตรีอาจมีการตั้งครรภ์ได้นะคะตามนั้นเลยต่อไป คนวันอังคารสามใบนะคะคนวันอังคารมาด้วย Judgment นะคะ มาด้วย King ดาบนะคะ <coughs> มาด้วย <coughs> สิบไม้เท้านะคะทานโทษนะไอกับแอมบ้าง อ่าเขาบอกว่าอ่าเขาบอกว่าคนวันอังคารเนี่ยวันนี้นะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเห็นผลทันตาหรือว่าอ่าคำพิพากษาของคุณนั้นมันได้ถูกกำหนดแล้วนะคะศาลจะตัดสินคุณในวันนี้แล้วนะคะนะเธอเชิญคุณลงทัณฑ์บัญชานะคะประมาณนี้เนาะเขาบอกว่าวันนี้ก็คือเป็นวันที่คุณจะถูกพิพากษาหรือว่าจะได้รู้สักทีผลของการกระทำหรือว่าผลที่เราลุ้นอยู่น่ะมันคือขาวคือดำมันคือหัวคือก้อยมันจะออกวันนี้แหละนะคะนะหรือการรอคอยได้สิ้นสุดลงนะคะผลของสิ่งที่คุณอยากรู้จะได้รู้วันนี้แหละนะคะนะวันนี้คุณมีซีนอารมณ์เยอะระวังเรื่องปากนะคะคำพูดนะคะบางทีไปเชื่อเฉือนหัวใจบริวารนะคะนะใจคุณบางทีรักแต่ปากคุณไม่ดีนะคะทำให้เขาเหล่านั้นเสียอกเสียใจหรือคุณอาจสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัววันนี้งานเยอะงานแยะนะคะเหนื่อยหนักแต่คุณเอาไหวเอาอยู่อยู่แล้วนะคะขอไพ่ทักพิเศษหนึ่งใบค่ะ อ่าระวังเรื่องปุบปับฉับพลันนะคะต้องตั้งสติดีๆนะนะคะนะตั้งสติดีๆนะคะนะตามนั้นเลย ต่อไปคนวันพุธนะคะสามใบ คนวันพุธมีโอ้ยหนึ่งเหรียญโตๆโอ้โหเฮเนาะคนวันพุธ นะคะโอ้ยหกเหรียญอีกคุณขาโอ้ย หกไม้เท้าอีกโหไพ่สวยเลิศเลอ perfect นะคะคนวันพุธนะอ่าวันนี้คนวันพุธกรี๊ดหน่อย <laughs> นะคะยินดีกับการได้ไพ่สวยหน่อยนะคะเพราะว่าเห็นไพ่ไม่ค่อยดีมาหลายวันนะคะอ่าก็มี Ace of Discs นะคะก็คือหนึ่งเหรียญนั่นแหละนะนะคะหนึ่งเหรียญโตๆอย่างนี้นะคะโชคลาภเงินทองเข้ามือการเงินดีนะคะนะความความสุขความสมบูรณ์นะคะนะวันนี้เหมือนทุ่งดอกไม้บานเลยชีวิตคุณนะคะนะนะคะเตรียมเปิดรับทรัพย์ได้ค่ะเอาพลังบวกหน่อยนะนะคะเปิดรับทรัพย์แถมมีหกเหรียญอีกนะวันนี้นะคะถ้าทำบุญก็จะได้สิ่งตอบแทนนะผลของบุญจะตามเขาเรียกว่าจะตามเขามามาทวีตคุณเป็นอย่างดีนะคะผลของบุญผลของการอ่าอธิษฐานขอบุญจากการทำบุญนะนะเขาเรียกว่าอะไรอะขอพรนะคะ ผลจากการขอพรก็จะตอบสนองได้ดีนะคะนะวันนี้นะนะคะนะเออแล้วก็ เรื่องของหน้าที่การงานก็มีความยืดหยุ่นดีนะคะนะ มีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นบังเกิดวันนี้นะคะยิ่งทำบุญยิ่งตอบสนองเร็วนะวันนี้นะคะทำบุญสวดมนต์ไหว้พระดีมากนะคะนะคะการเงินก็ปังนะคะการงานก็ดีเออนะคะบางคนก็อาอาจจะมีข่าวดีเรื่องหน้าที่การงานด้วยนะคะอ่าขอไพ่ทักพิเศษค่ะ มี Prince of Swords นะคะเขาบอกว่าวันนี้นะระวังเรื่องของการทำอะไรเร็วๆแต่คิดเร็วตัดสินใจเร็วเดินทางขับรถอย่าเร็วทุกอย่างให้ช้าลงช้าลงช้าลงดีที่สุดนะคะตามนั้น ต่อไป บางคนได้ บางคนได้อะไรวันพุธบางคนได้รถใหม่นะคะ ต่อไปวันพฤหัสนะสามใบ วันพฤหัสก็มาด้วยสิบถ้วยค่ะไม่แพ้นะ อ่าคิงอีกนะ Emperor นะคะ อ่าสุดท้ายเป็น เดทนิดนึงนะคะสุขภาพต้องระวังนะคะอ่าเขาบอกว่าคนวันพฤหัสนะ เขาบอกว่ามีความสุขความสมบูรณ์ความสำเร็จนะคะความอุดมสมบูรณ์บริวารพร้อมหน้าพร้อมตาความอบอุ่นบังเกิดนะคะแสงทองผ่องอำไพนะคะทำอะไรก็จะมีแต่ความแฮปปี้ดีดานะคะนะเรื่องของอ่าบ้านช่องครอบครัวดีไปหมดนะคะวันนี้นะตัวคุณนะเป็นดั่งอ่าเขาเรียกว่าดูแล้วมีออร่าปังนะคะนะมีอำนาจนะคะหน้าที่การงานก็ทั้งบ้านช่องห้องหอและเรื่องของการงานดีสิ่งที่ระวังอย่างเดียวคือข่าวคนเจ็บคนจากนะคะเรื่องของสุขภาพทั้งตัวคุณหรือบริวารถ้าไม่เป็นที่คุณจะเป็นที่บริวารนะคะต้องระวังนะคะนะการเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะต้องระวังนะคะขอไพ่ทักพิเศษหน่อย อ่าวันนี้นะถ้าเดินทางก็ระวังขับรถขับราต้องระมัดระวังนะคะแต่เขาบอกว่าถ้าเรื่องดีก็อาจจะมีเงินเข้ากระเป๋าด้วยค่ะวันนี้นะคะตามนั้นเลยนะคะต่อไปคนวันศุกร์นะคะอ่ะ คนวันศุกร์สามใบ นะคะสักครู่นะ อ่าคนวันศุกร์มาด้วยราชินีดาบนะคะ สี่เหรียญนะ <coughs> แล้วก็ Wheel of Fortune นะคะเขาบอกว่าคนวันศุกร์วันนี้นะดูท่าทางคุณจะอารมณ์ตึงๆนะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของการที่ผู้คนเข้ามานะบางทีมาหยอกมาล้อแล้วคุณอาจจะเข้าใจผิดได้นะคะเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์ตัวเองนะคะนะเรื่องการเงินต้องรัดเข็มขัดสักนิดนึงนะคะนะใช้เงินอะไรก็ต้องวางแผนนิดนึงนะคะนะโชคชะตายังมีเรื่องดีอยู่นะคะก็คือยังมีความคืบหน้าไปเรื่อยๆนะคะเพราะฉะนั้นจากวันนี้ไปก็จะมีความเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆถ้าไม่ดีมันก็จะดีขึ้นกว่าเดิมนะคะขอไพ่ทักพิเศษค่ะ อ่าไพ่บอกว่าสวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือว่าคุณอาจจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่อย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสวดมนต์ไหว้พระคือดีกับตัวนะอ่าต่อไปคนวันเสาร์นะคะ คนวันเสาร์มาด้วยเจ็ดเจ็ดไม้เท้านะคะ challenge มาเลยนะ อ่า ราชินี อ่า prince ค่ะ prince นะ prince นะคะ อ่า เป็นเด็กถือเหรียญนะคะ ตัวนี้นะ อ่า นะคะ แล้วก็แปดเหรียญอ๋อ นะคะ วันนี้นะทำมาหากินเงินเข้ามือดีนะคะ มือน้อยๆสองมือน้อยๆยังสามารถสร้างเงินสร้างรายได้ได้เป็นอย่างดีนะ วันนี้อาจจะเหนื่อยสักนิดนึงแต่ได้เงินค่ะ ปังนะคะ นะ การเหนื่อยของคุณนะคะ มันมากับ อ่า เจ็ด เจ็ดไม้เท้าอย่างนี้ก็มี challenge นะคะ ถ้าไม่ย่อท้อนะคะ คุณสามารถกวาดเรียบกินเรียบนะคะ นะ ก็เงินดีงานปังนะคะ อาจจะมี challenge บ้างท่านเองเหนื่อยหน่อย แต่ว่าสำเร็จดีนะคะ ขอไพ่ทักพิเศษหน่อยค่ะ ดูสิ นี่ไง สวยๆ รวยๆ เลิศๆ เชิดๆ นะคะ คุณสุภาพสตรีอาจตั้งครรภ์ได้ ความอุดมสมบูรณ์ดีนะคะ ว่าคนได้เสื้อผ้าใหม่นะคะ วันนี้นะ จบแล้วเนาะ เจ็ดวันเกิดเป็นยังไงกันบ้าง อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ